โอ้โห สวัสดีครับ กันกระถาวรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนครับวันนี้ผมพามาดูโรงงานซึ่ง นี่ไม่เหมือนโรงงานเหมือนอาณาจักรแห่งหนึ่งครับที่ผลิตนี่ฮะ BoomDNAX วันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้เม็ดฟู่ที่อยู่ในหลอดนี้เนี่ยเขาทำกันยังไงและโรงงานนี้ได้รับมาตรฐานขนาดไหนรู้ไหมฮะว่าเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเดือนเดียวเท่านั้นยอดขายของ BoomDNAX เกือบ สองพัน ล้านบาทและวันนี้เราจะได้เห็นขั้นตอนการผลิตทั้งหมดของ BoomDNAX ครับ และ ต้องไปยังไงวะ สุ่มๆไปก่อนปะ โห อาจจะถูกไหมเนี่ย โอ้โรงงานก็ใหญ่โตเนาะต้องหาสักคนน่ะพาเดินทัวร์เออพี่ครับ โทษทีพี่สวัสดีฮะโอ้ทั้งแก๊งเลยเพื่อนพี่ดูรักพี่เนาะผมเรียกพี่เพื่อนพี่ทิ้งหมดเลย
ครับ พอดีผมจะทานไปทานข้าวกัน
เอาเหรอ
คุณกันมาตอนเอ้ย
เอ้ยรู้รู้ด้วยว่าผมเป็นใครเอ๊ะแปลว่าผมก็ดังอยู่พอสมควร
ผมเคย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 เห็นในทีวี
กันดัดถาวรนะจำได้อยู่นะ
มาทำอะไรครับมาทำอะไรครับ
มาทัวร์โรงงานครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรขออนุญาต
อ่าผมชื่อหนึ่งครับ
พี่หนึ่งทำหน้าที่อะไรครับ
ผมเป็นเภสัชกรฝ่ายผลิตและเป็นผู้จัดการโรงงานครับ
พี่เป็นผู้จัดการโรงงานเป็นเภสัชกร
ครับ เภสัชกรด้วยใช่ครับครับผม
เป็นประโยชน์ไหมเราเป็นประโยชน์ไหมเรา
ครับผม เป็นประโยชน์ด้วยสิครับใช่ครับครับผมอ่า
เป็นประโยชน์ด้วยอ่าวันนี้ในเมื่อเป็นประโยชน์ครับนี่ไงพี่นี่คุณคุณไหม
เฮ้ยอันนี้ของ
ผลิตที่โรงงานนี้ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมมาทัวร์โรงงาน
ครับผม
ผมไม่มีไกด์วันนี้เป็นไกด์ได้ไหม
ได้ครับยินดี
เล่าคร่าวๆครับโรงงานนี้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้โปรไฟล์ของโรงงานเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็โรงงานนะครับของผมนะครับชื่อบริษัทเซเว่นสตาร์ฟาร์มาซูติคอลนะครับ
ครับ
ก็ก่อตั้งมาเกือบจะสี่สิบปีแล้วครับ
โอ้นี่เปิดมาเกือบสี่สิบปีแล้วโรงงานนี้ได้รับมาตรฐานอะไรบ้างครับพี่
ใช่ครับครับผม ก็อันแรกนะครับเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับพี
อืม
ไอ ซี เอส ซึ่งเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี ระดับสากลซึ่งเราสามารถที่จะนำส่งยาไปขายต่างประเทศได้
ได้รับการยอมรับทั่วโลก
ถูกถูกต้องใช่ครับ
ครับขอพิสูจน์ได้ไหมวันนี้พาผมทัวร์หน่อยผมอยากเห็นรายการผลิต
ลองดูครับผมยินดีครับลองดู
ได้ไหมฮะ ข้างหลังนี่คืออะไร
ข้างหลังนี้คืออาคารผลิตสินค้าของเรานะ
ไปพาทัวร์หน่อยเร็วสิ
ได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะพาคุณกันไปดูห้องแรกนะครับเป็นห้องเก็บวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการผสมอาหารเสริมของเรานะครับ
ครับ ห้องนี้ฮะ
ห้องนี้ครับครับผม
อ่ะไป่ะลุย
ไปแล้วครับคุณกันไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
โรงงานผมจะต้องควบคุมความสะอาดได้รับ จี เอ็ม พี ระดับสากลคุณกันดูในรูปสิครับ
นี่พี่หลอกด่าผมอย่างสุภาพนะ
ไม่ใช่ผมอธิบายจะได้เข้าใจตรงกันครับ
เห็นไหมเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สำคัญมากครับไปไปยังไงฮะ
เชิญ ใช่ครับ เชิญหน้านี้ครับครับผม
ครับ อันนี้ผมเข้าได้นะห้องแรกนี่ฮะ
ห้องแรกครับเป็นห้องเก็บวัตถุดิบของผมนะครับครับผมอ่า
ครับ อ่าโอเคเฮ้ยไปดิ
ไอ้คุณกันเดี๋ยวก่อนไม่ได้
อะไรเนี่ย
อีกแล้ว
เนี่ยเราดักคอตลอดเลยอะไร
ผมบอกคุณกันแล้วไงว่าของผมเนี่ยต้องควบคุมคุณภาพควบคุมความสะอาด
อ่ะ ก็นี่ไงเนี่ยก็ cover shoe นี่ก็ใส่แล้ว
ไม่เพียงพอ
อะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวห้องนี้นะครับตรงนี้ครับเป็นทางเข้าของสินค้าตรงนี้ห้องของผมเนี่ยมีการควบคุมอุณหภูมิคนเนี่ยเข้าประตูนู้นถูกต้องเชิญครับ
ต้องเข้าประตู ไม่พูดแต่แรกอ๋อเป็นไกด์จริงไหมเนี่ยครับผม
อืม เชิญครับ อย่างที่ผมว่าคุณกันคือว่าในนี้เรามีการควบคุมอุณหภูมิเย็นกว่า
คือต้องรักษาอุณหภูมินี้ตลอดเวลาในการเก็บสินค้า
ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง
และนี่ของทุกอย่างจัดวางอย่างเป็นระเบียบก็คือการจัดสต็อกเรียบร้อยเลย
ครับผม ใช่ ถูกต้องส่วนรายละเอียดนอกจากนี้เดี๋ยวผมอาจจะหาคนช่วยอธิบายหน่อยดีกว่าครับ
ครับ นี่ไงพี่ก็ได้นี่
อ่า
สวัสดีครับ
เอาเลย
มีไมค์ให้ด้วยจะได้คุยกันได้ พี่ชื่ออะไร
ชื่อจิ๊บค่ะ
ชื่อจิ๊บ
ใช่ค่ะ
แม่ชื่ออะไร
เออต้องต้องรู้
ถ้าหลุดผมก็รู้ <laughs> ห้องนี้มันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ในส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของคลัง
ครับ
จัดเก็บวัตถุดิบทั้งส่วนประกอบหลัก แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ
อืม
ทั้งหมดเลยก็จะถูกเก็บในคลังคลังนี้นะคะเราจะมีการควบคุมอุณหภูมิที่
ครับ ฮะ
สามสิบ องศา ความชื้นไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นอกจากนี้นะครับเราจะมีบรรจุภัณฑ์นะครับที่ในการบรรจุผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและยาด้วยกันนะครับฉะนั้นเราต้องมีการควบคุมอย่างนี้ให้ดี
ครับ ครับ เคยแบบแอบนอนในนี้ไหมเคยแบบแอบนอนในนี้ไหม
อันนี้เดี๋ยวเราบอกกัน
หลังไมค์ดีกว่า
ทีหลังนะคะ
<laughs> หยอกเล่นจะบ้าแล้วไม่มีถ้างั้นผมขอดูด้วยโหวันนี้จะเดินหมดไหมเนี่ยหลายห้องเหลือเกินเลยอ่ะถ้างั้นเราต้องรีบแล้วขอบคุณมากนะครับ
อืม ต้องไปขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับ
ยังไม่รู้เลยแม่ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวกลับมาถามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาบอกเดี๋ยวผมบอก
โอเค เรากำลังจะไปห้องอะไรกันต่อครับพี่
ในส่วนต่อไปนะครับผมจะพาคุณกันไปดูนะครับเป็นห้องปฏิบัติการในการควบคุมคุณภาพนะครับหลังจากนี้เข้าไปนะครับต้องควบคุมความสะอาด
ป่ะได้เลยฮะ
แต่ว่าไม่ใช่ใครก็สามารถเข้าไปได้
อะไรทำไมโรงงานนี้เรื่องเยอะจังเลยอะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังจะขอระบบคุณภาพคือระบบ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ของห้องแลบ
คนที่มีความรับผิดชอบในห้องนี้เท่านั้นถึงจะเข้าได้เจ้าของโรงงานเข้าได้ไหม
เท่านั้น ถึงจะเข้าไปได้ถูกต้องครับ ถ้ามี password ก็เข้าได้
ถ้าเขาขอเราเราให้ไหม
ไม่ให้ไม่ได้ครับโอเค
โอเคเชิญฮะ
ครับผม
อันนี้ผมขอดูได้ไหมรหัสอะไร
ไม่ได้ครับคุณกันเดี๋ยวผมไม่ผ่าน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าครับผม
อ๋อเหรอไม่ผมไม่ดูก็ได้แค่บอกเลขมาเลขมันคือ
อย่าบอกดีกว่า
<laughs> ไม่หลงกลง่ายๆว่ะ โอเคนี่เราใส่หมวกเปลี่ยนรองเท้าใส่ชุดกาวเรียบร้อยเลย
ใช่ใช่ครับ
แอเรียนี้มันคืออะไร
บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณควบคุมคุณภาพของบริษัทของเรานะครับเดี๋ยวผมมีคนที่ช่วยแนะนำ
ครับ คนที่เป็นเจ้าของถิ่นฐานอาณาจักรนี้เชิญมาเลยครับผมสวัสดีครับ
ถูกต้องถูกต้องครับให้เขาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมมีไมค์ให้พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่นิดค่ะ
ที่เป็นผู้จัดการควบคุมคุณภาพของโรงงานเรา
อ๋อแล้วในนี้ประกอบไปด้วยกี่ห้องและแต่ละห้องทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างครับผม
ใช่ ห้องทางนี้นะคะ เป็นห้องไว้สำหรับเตรียมสารละลาย เป็นของแข็งหรืออะไรก็ตามเราก็ต้องมาเตรียมให้อยู่ในรูปสารละลาย
อืม ห้องนี้คือห้อง
เครื่องมือทดสอบค่ะ
มันเอาไว้ทำอะไรต่อ
อันนี้จะมีเครื่องมือที่ไว้สำหรับหาปริมาณของสารสำคัญใน Product นั้นๆ BoomDNAX ของเรา
อะไรเฮ้ยคุณไทยอินเหรอเฮ้ยสุดยอดครับ
เพื่อที่จะเข้าเครื่อง เอช พี แอล ซี
เครื่องอะไรนะขออีกที
เอช พี แอล ซีค่ะ
เอช พีแอลซี
อ่ะช่างมันเถอะครับผมไปต่อ
เพื่อที่ที่จะหาวันนี้จะหาปริมาณของวิตามินซี
แล้วผมเห็นนี่ประตูเหลืองนี่คืออะไรห้องที่สาม
ประตูนี้คือห้องวิเคราะห์เชื้อค่ะ ในการที่จะวิเคราะห์ว่า BoomDNAX ของเราเนี่ย
ครับ
มีเชื้อเกินมาตรฐานไหม
อ่ะแล้วผมเห็นเนี่ยมันมีช่องเล็กๆด้วยครับพี่นิดมันคืออะไรอ่ะ
ช่องเล็กนี้ไว้สำหรับเป็น pass box ในการส่งของค่ะ
ผมนึกว่าเป็นประตูที่แบบอ้ายมาลูกยากุซ่าชิซุกะมาเข้าห้องนี้ลูกไม่ใช่ใช่ไหมในเพราะในนี้แลบไม่น่ามีใครเลี้ยงหมาอ่ะแล้วเราต้องไปไหนกันต่อเนี่ยครับ
ไม่ใช่ค่ะ น่าจะมาดูห้องนี้ก่อนนะคะ
อ่าได้ครับเชิญครับพี่นิดนำไปเลยฮะ อันนี้คือห้องแรกที่เมื่อกี้เราบอกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นห้องที่ไว้เตรียมสาร
คือจริงๆแล้วที่เห็นเนี่ยคือเขาไม่ทำอะไรนะมาเป็นเอ็กซ์ต้ายืนเซตกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนออเคสตราไม่มีอะไร นี่ไง BoomDNAX
ค่ะ
อ่ะอันนี้เรา test อะไรบ้างเอาอันนี้เลย BoomDNAX นี่พี่นิดต้อง test อะไรกับมันบ้างครับ
เราจะเตรียมหาสารสำคัญในนั้นเช่นวิตามิน
ครับ
บี สอง แล้วก็จะมีวิตามินซี ascorbic acid วิตามินซี ascorbic acid
อ่ะสิบสิบอ่ะเยอะๆ
แล้วก็เป็นการหาการแตกตัวของ BoomDNAX ของเรา ต้องแตกตัวไม่เกิน ห้า นาที
test ให้ดูเลยได้ไหมในระหว่าง test เดี๋ยวเราจะได้เดินดูในรอบห้องนี้กันด้วย
ได้เลยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวให้น้องลองทำให้ดู
ได้ครับ คุณเป็นใครเนี่ย
เป็นลูกน้องเขาเป็นลูกน้องเขาค่ะ
อ่าห้านาทีมันจะต้องละลายทั้งหมดถูกไหมครับเดี๋ยวจับเวลาไว้นะน้องนะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างโอ้ยยังไม่ถึงด้วยนี่นี่นี่ให้ดูเลยสามนาทียี่สิบเก้าตีว่าสามนาทีครึ่งครับ
การที่จะดูว่าแตกตัวทั้งหมดไหม
ฮะ
เราจะต้องดูนะคะว่าใต้ข้างใต้นี้จะไม่มีสภาพเป็นเม็ดยาที่นอนก้นอยู่
คือถ้ามีเม็ดยานอนก้นอยู่และมันเกินห้านาทีแปลว่าไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยคือไม่มีแล้วนะไม่มีเม็ดยานอนก้นแล้วและที่สำคัญคือเวลาผ่านไปเพียงแค่สามนาทีครึ่งเท่านั้นเองนอกจากผ่านไปว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากถูกต้องไหมนี่อ่ะถือสิถือสิ ถือให้มันตรงสิเออนี่นี่ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เป็นรายการผลิตแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับครับผมห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ใช้ในการผสมนะครับวัตถุดิบทั้งหมดให้ออกเป็นแกรนูพร้อมที่จะเอาไปทำเป็นเม็ดต่อนะครับ
ที่นี่เป็นอาณาจักรของใครไหนเชิญมาเล่าสิ
อ่าเดี๋ยวเชิญน้องเกเรมาเล่าให้ฟังดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เชิญตรงนี้เชิญตรงนี้ฮะ
สวัสดีครับ ครับผม
พี่ชื่ออะไรนะ
เอ่อชื่อเกเรครับ
ชื่อเกเรค่อยๆอธิบายให้ผมเข้าใจหน่อยมันมีเครื่องอะไรบ้างครับเครื่องนี้ชื่อว่า
High Speed Mixer Granulator ครับผม
ส่วนบุคคลท่านนี้มีไว้เพื่ออะไร
เอ่อจะเป็นคนทำหน้าที่ควบคุมการผสมครับ คอยเติมวัตถุดิบหลังจากที่เราอบแล้วเนี่ย ไปใส่ตัว High Speed Mixer Granulator ครับ
อ๋อแต่ผมเห็นเขาแอบยืนหลับนะ
อาจจะทำสมาธิครับ
อ๋อทำสมาธิ อันนี้ผสมก่อนผสมต้องอบความชื้นไว้ก่อน
ต้องอบก่อน
BoomDNAX ก็ทำแบบนี้
ถ้าแบบนี้
ผมว่าตอนนี้เรารีบออกจากห้องนี้กันก่อนดีกว่าเพราะผมสู้เสียงไม่ไหวแล้วเพราะต่อไปเลยไปพี่ไป
ดังมาก ครับผม
ครับผม
ยังไงต่ออธิบายด้วย อ่าเราออกจากห้องผสมสารมาแล้วเราต้องไปห้องไหนต่อครับพี่
ใช่ครับ หลังจากที่เราได้ granule แล้วครับ เราจะต้องนำไปตอกเป็นเม็ดครับ
ฮะ
effervescent ครับผม
โอเคไปเลย
เอ่ออาจจะต้องขออนุญาตจริงครับเอ่ออาจจะต้องไม่ได้เข้าครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไอตัวเม็ดฟู่ครับค่อนข้างละเอียดอ่อนเกี่ยวกับอุณหภูมิและความชื้นครับ
ครับ
มันจะต้องควบคุมอย่างยิ่งยวด จะส่งผลต่อคุณภาพของตัวเขาครับ
อ่าถ้าเข้าห้องตอกเม็ดไม่ได้ตอกเม็ดเสร็จแล้วมันต้องทำอะไรต่อครับกระบวนการถัดไป
อ่าจะต้องไปที่ทำการบรรจุภัณฑ์ครับ
ซึ่งอันนี้ผมเข้าได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคงั้นไปห้องนี้ก็ได้ครับไปฮะ
ได้ครับ นะครับ
ครับผม
นี่คือห้อง
บรรจุครับผม
บรรจุภัณฑ์แล้วใช่ไหมฮะ
บรรจุภัณฑ์เนาะใช่ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่คุณได้เห็นแล้วนี่ BoomDNAX ครับและนี่คือรายการผลิตจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วถูกไหมฮะ
สุดท้ายแล้วครับ
ใช่
มันคือเครื่องอะไรสายพานอย่างเงี้ยครับพี่
อ่าเป็นเครื่องยิงฉลากครับผม
เนี่ยเหรอว่าเป็นล็อตที่เท่าไหร่ถ้างั้นแปลว่าเราสามารถพิมพ์โค้ดอะไรก็ได้ดิ
ล็อตอะไรใช่ครับ
ได้
ใช่
ใช่ป่ะ
ครับผมอ่าฮะ
ครับผม
ผมเล่นบ้างได้ไหม
เราลองดูครับ
อันนี้แล้วผมก็กดได้เลยว่าผมอยากได้ตัวอักษรอะไรหรือ
ใช่ตัวอักษร
ใช่ครับครับ
เลขอะไรถูกไหมฮะ
อะไรเลขอะไรครับ
ผมอ่า
นี่ ให้ดูเลย อาจจะเป็นเลขงวดนี้ก็ได้ผมใช้ดูนิดเดียวเท่านั้นไปครับ K A N ชื่อผมครับแล้วตามด้วยเลขสี่หลักครับพอละเห็นแค่นี้ถ้างั้นผมเอาฝากบอสพอดีกว่าขออีกอันได้ไหมขออีกอันได้ไหม
ได้ครับลองดูแล้วครับผม
ได้ครับผม
แล้วกด enter เนาะ
ครับผม enter ครับ
แล้วก็ยิงเนาะ สนุกนะเนี่ยพอละพอละเราอู้ละเราอู้ละ <laughs> บอกเลยครับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้คือ Limited Edition นี่ครับ Big Boss พอครับ เห็นไหมครับผมทำงานดีไหมครับพี่พอครับผมไม่ได้ให้แค่หลอดเดียวเดี๋ยวผมผมขอสักกล่องเลยได้ไหมกล่องหนึ่งชื่อกันกล่องหนึ่งชื่อพี่พอได้ไหม
อ่ะได้ครับได้
อ่ะได้คือเหมือนแบบเออเอาไปเถอะ โอเคได้ครับ เรียบร้อยครับอันนึงเป็นของกันอันนึงเป็นของ Big Boss Paul กวนอีกอย่างได้ไหมไปเก็บในรถให้หน่อยดิ
อ่ะช่วยอ่ะช่วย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 
ถือสิเออยังไม่ถืออีกเออมันหนักอีกอันนึงน้องน้องรอไปข้างนอกครับผมน้องด้วยไปรอไปข้างนอกไป
โอเค
เอาละวันนี้นอกจากพาทัวร์โรงงานที่ผลิต BoomDNAX นะครับเราได้ของกลับบ้านด้วยฮะโอ้ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยวันนี้
ครับผม
อ๋อเออว่าพี่เขายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่ว่ะ
ใช่คุณกันพาผมมาเป็นไกด์เนี่ยยังไม่ทันข้าวเที่ยงเลยอืม
เออว่าเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรนะก็ไม่รู้สึกอะไรนะเอาจริงพี่พูดทำไม <laughs> พี่หนึ่งหยอกเล่นวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับพี่หนึ่งนะครับ
ได้ครับคุณกันขอบคุณมากครับผมอ่า
อุตส่าห์เป็นไกด์ให้มากครับผมครับขอบคุณครับ
ได้ครับยินดีครับครับผม
อ่าเราได้ของกลับบ้านด้วยนะครับวันนี้แล้วคุณก็ได้เห็นแล้วว่าผลิตภัณฑ์ BoomDNAX นะครับผลิตที่โรงงานที่ได้รับมาตรฐานวงเล็บมาตรฐานสากลซะด้วยและคุณได้เห็นรายการผลิตทั้งหมดแล้วนะครับความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคำนึงตั้งแต่วัตถุดิบอะยันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณได้ใช้กันจริงๆนะหวังว่าพวกคุณน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะแล้ววันนี้ผมต้องกลับบ้านจริงๆแล้วเอาของไปฝาก Big Boss ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุน BoomDNAX ด้วยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ